หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านเอบิสึราเมงนะครับที่นี่สาขาอยุธยานะครับทุกคนนี่พ่อแบงค์มีการ์ดมาด้วยเป็นการ์ดเสี่ยงดวง
เอ้ย
ได้อะไร <laughs> ได้อะไรไปได้อะไร บะหมี่เย็นซารุราเมงเอาไป
สงสัยน่าจะฉุนจมูกแล้วสิ
แล้วพี่เบส
ต้องมีสำลักกันบ้างแล้ว
กินได้ไหมเนี่ยงั้นเรา
กินได้กินได้ครับแต่อาจคายทิ้ง
<laughs> มันกินได้วาซาบิกินกับอาหารญี่ปุ่นอร่อยพี่เบสเรา
อ๋อนึกว่ากินเปล่าๆอ๋อ
กินทีละน้อยไงไปเราเข้าไปดูข้างในร้านกันเลยดีกว่าครับ เอบิสึราเมงสาขาอยุธยาตั้งอยู่บริเวณท่ารถเจ้าพรมร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มสามารถ search Google Map มาได้และสามารถจอดรถหน้าร้านได้เลยเมนูแนะนำสำหรับเด็กซารุราเมงและปีกไก่ทอดนาโกย่า signature ของทางร้านทงคตสึราเมงและข้าวหน้าปลาไหลข้างในร้านเขาจะตกแต่งเป็นญี่ปุ่นเลยนะเป็นธีมเลยนะนี่วันนี้เรามาดูนี่ครับข้าวหน้าปลาไหลครับทุกคน
อุ้ยพ่อ
เป็นมันไหลเหรอ
ปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลช็อตเอาไม่ใช่เหรอคะอันนี้เป็น
อุ้ยไม่ใช่แม่ อันนี้ทงคัตสึราเมงแม่ตัวนี้เป็น
ใช่ค่ะ
signature ของทางร้านเลย
ใช่จะเป็น signature มีทั้งข้าวหน้าปลาไหลทงคัตสึราเมงแล้วก็
นี่
บะหมี่เย็น
บะหมี่เย็นนี่เป็น
เย็นไหมคะบิง
ของโปรดเด็กๆเลยนะแม่
บิงเขากินสาหร่ายไปหมดแล้วพ่อ
จริงป่ะ
ให้บิงลองชิมเลยไหมคะ
<laughs> นี่ เวลาทานนะครับเราจะเปิดอันนี้ออกมานี
นี่นะจุ่มเลย่จุ่ม
จุ่ม
โอ๊ยโอ๊ยลงได้ไหมลงได้ไหม
โอ๊ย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 มันแกว่ง <laughs> เมื่อกี้ช่วยหน่อยลงแล้ว รู้เมนูนี้เด็กๆได้ทำเองด้วยนะแม่
ขอบคุณค่ะ
แล้ว นี่เด็กๆได้ทำเองด้วย
โอ
โอ้โห
้
เก่งอ่ะแม่นมากเข้าปากพอดีพอดี
อืม
ฟืดเข้าไปเลย
นี่ทุกคน
นี่ <laughs> ไหนขอดูหน่อย
เต็มคาราเบล
พี่เบสได้การ์ดวาซาบิมาครับทุกคนเต็มคาราเบลไปเลย เราให้พี่เบสชิมกับข้าวหน้าปลาไหลดีกว่านี่
ไป
ข้าวหน้าปลาไหลนี่ทีเด็ดเลยนะพ่อแบงค์ชอบกินมาก เอาละครับเอาละครับ
แป๊บ
เอาละครับเอาละครับเป็นยังไงบ้างครับพี่เบส อร่อยสิข้าวหน้าปลาไหลนี่คือแบบเมนูเด็ดเลยนะเป็น signature ของทางร้านนี่วาซาบิโปะไปที่ปลาไหลเหรอ สุดยอดและนี่คือซารุราเมงนะครับเป็นหมี่เย็นนะครับน้องไบร์ทได้ของโปรดมาครับทุกคนจุ่มลงไปในถ้วยเย็นโอ้โหแบบนี้เลยใครเคยกินไหมเนี่ย โอ้โห เป็นไงครับ อุ้ย ตาโตเลยอะและนี่คือเกี๊ยวซ่าเมนไทโกะชีสน่ากินมากๆครับยืดชีสยืดเลยนะอึบอึบอึบโอ้โห กำลังยืดเลยพี่เบส โอ้โห โหไหวไหมเนี่ยโหยืดยืดยืด เอาละครับเอาละครับทีเด็ดนะครับคำนี้โอ้โหใส่วาซาบิเพิ่มเพราะว่าวันนี้พี่เบสต้องใส่วาซาบิทุกเมนูเลยนะ <laughs> หยิบได้การ์ดวาซาบิแต่พี่เบสกลายเป็นชอบอีกอะ เท่าไหร่ดี
9 ครับ
9 เต็ม 10ไปเลยครับเมนูนี้ไบร์ทอะซารุราเมงเต็ม 10 เต็ม
10 เต็ม 10 เล
10ไปเลยเหรอโอ้โห
ย อร่อยมาก
น้องไบร์ทชอบเกี๊ยวซ่าเมนไทโกะชีส ยืดยืดเลยครับทุกคน โอ้โห
อันนี้ไม่ต้องมีซอสเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่เขาราดซอสมันมีรสชาติของชีสมาอยู่แล้ว
เต็มคำเลยนะ
พอดีคำเลยลุยลุยเลย ช่ำๆเลยอุ้ยไบร์ทน่าจะชอบนะแบบนี้แม่ดีไหม
อร่อยอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องจิ้มเลยอ่ะ
อร่อยใช่ใช่โอ้โห
นี่เหลือแต่ข้าว
ฮะ ไหนเฮ้ย
อันนี้ผมกิน
ข้าวหน้าปลาไหลหมดแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้ผมไม่เคยกินปลาไหลเลยนะ
เคยกินไหมปลาไหลอะ
อันนี้ปลาคือกินปลาไหลครั้งแรกจริงๆอ่ะ
จริงปะและถ้า10คะแนนให้เท่าไหร่ครับเมนูนี้
7ครับ
7 เต็ม 10มาแล้วปีกไก่ทอดนาโกย่า หูช่ำๆเลย ว้าว ราดซอสมาแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ เป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้โห อร่อยอร่อยตาโตอีกแล้ว <laughs> เวลาอร่อยไว้ชอบตาโตอ่ะเมนูนี้ให้กี่คะแนนครับเต็ม10ให้เท่าไหร่
50 เต็ม 10
10 เต็ม 10อีกแล้วโอ้โห10 เต็ม 10 10 เต็ม 10 10คะแนนเต็ม
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ อันนี้เป็นต้มยำราเมงเพิ่มหมูเพิ่มไข่นะคะ
ต้มยำราเมงมาแล้ว
อันนี้ข้าวหน้าปลาไหลค่ะ
ข้าวหน้าปลาไหลมาอีกหนึ่งถ้วยโอ้โหแสดงว่าอร่อยจริงตอนนี้เราสั่งมาถ้วยที่2แล้วครับนี่ถ้วยแรกอ่ะเราไม่ได้กินเลยนะกินไม่ทันพี่เบสอ่ะแม่เราต้องสั่งอีกถ้วยหนึ่ง
ปลาไหลของโปรดของ
และอันนี้คือต้มยำพี่เบสกินไหวไหมอีกถ้วยหนึ่งไหวไหมครับไหวนะจริงนะ โอเค
ตามด้วยข้าว อร่อย
อร่อยจริงใช่ไหมแม่
จริงๆ
จริงๆเลยนะ ปกติแม่ก็กินนิดๆหน่อยๆแต่วันนี้กินคำใหญ่ไปเลยอ่ะมาพ่อลองเพพ่อลอง
พ่อลองบ้างมา
โอเค นี่
ข้าวหน้าปลาไหลค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆเอาปลาไหลเข้าปากก่อน แล้วตามด้วยข้าว ปลาไหลคือดีอ่ะ และนี่คือเมนูที่พ่อแบงค์ชอบเพราะว่ามันแซ่บ มันเป็นราเมงแบบแซ่บคือราเมงต้มยำ
คือต้มยำราเมน
ใช่ต้มยำราเมงหรือว่าราเมงต้มยำนั่นเอง
ลองชิมเลยพ่อลองชิมน้ำซิว่า เป็นยังไงต้มยำออกแนวไหน
อร่อยเลยอ่ะเหมือนต้มยำกุ้งเลย
อันนี้เขาก็เบิร์นมาด้วย
ใช่ชิ้นใหญ่ๆเลย
อืม แล้วเส้นเขาก็จะแบบ เป็นสูตรพิเศษของทางร้านใช่ไหม
กินคู่กับไข่ อันนี้เขามีชื่อเรียกด้วยนะก็คือไข่ต้มหมักซอสญี่ปุ่น
เหรอ
จริง มันไม่ใช่ไข่ต้มธรรมดา
หมักซอสด้วย
อาจิรามะ นี่ เหนียวนุ่ม เมนูนี้พ่อแบงค์ขอแนะนำอีก เพราะว่าเป็นเมนูต้มยำ ถ้าใครชอบแซ่บๆอ่ะมากินได้ เส้นเขาจะเป็นเส้นแบบเล็กๆนะ ดูเด็ก เส้นแบบนี้เป็นเส้นเล็กๆ แต่เป็นเส้นสดทำเอง อร่อย
อืม
มันกำลังกรุบๆ
แต่ตรงนี้มันเป็น ยางๆด้วย
ใช่ เหมือนไข่ยางมะตูม เขาจะมีความมันๆเผ็ดเกินไหมพี่เบสกินไหวไหม เพราะมันเป็นต้มยำอ่ะ ลองซดน้ำดูสิ
พอดีพอดี
พอดีนะเนาะอยากจะเพิ่มรสเผ็ดเหรอ
ซึ่งผมเป็นคนชอบกินแซ่บๆอยู่แล้ว
โอ้ อันนี้มันคือพริกป่นญี่ปุ่นนะ พี่เบสไหวเหรอ โอ้พี่เบสไหวครับ ค่อยๆนะ ระวังหก พอ อันนี้คือเพิ่มความอร่อยนะพี่เบส โอเค
หมูชาชู
โอ้หมูชาชู burn ไฟ ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่กว่าช้อนอีกอะโอ้ดูช้อนสิทุกคน
นี่ทุกคนผมรู้วิธีการกินแล้ว
ยังไงครับ คู่กันเลยเหรอ
เอามาห่อครับ
อ๋อ เราจะทำเหมือนหมูห่อเส้น ลองดูครับ พี่เบสจะเอาได้ไหม เอาละครับ เส้นไปก่อนครับ เส้นนำไปก่อน ตามด้วยหมู โอ้โห ไม่ พี่เบสนี่ทำได้หมดเลยอ่ะ สุดยอด ทีเด็ดไหมเอาถามจริง ชอบไหม
ชอบจริงๆเลยครับ
ปกติพี่เบสกินราเมงไปครั้งสองครั้งเองเนาะ ก่อนจะมาที่เนี่ย ไข่คำโตๆพอดีคำเลย โอ้โห ไข่พอดีคำ ไข่เขาละมุนเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบยางมะตอยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ยางมะตูม เอ้ยถูกแล้ว เอบิสึราเมงสาขาอยุธยา ตั้งอยู่บริเวณท่ารถเจ้าพรมเชิญชวน FC บิงไบค์มาเลยนะ มาตามรอยได้เลย ผู้ปกครองสามารถพาลูกๆแวะมากินได้เลย หลังเลิกเรียนที่นี่ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนอยู่ที่เจ้าพรม ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นท้ายใบเสร็จ
เอา
ซื้อครบ 400 ครั้งถัดมาสามารถแลกของที่ทางร้านกำหนดได้เลยนะ 1 อย่าง ถ้าเรามีใบเสร็จ 400 อย่าทิ้งนะ นี่ทุกคน มีมาริโมะด้วย
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันของหวานนี่นาเรากินของคาวไปแล้ว
มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรพี่เบสสั่งมาเนี่ย
มันคือโมจิชาเขียวมัทฉะ
ฮะ ขนมโมจิเหรอ ลองชิมกันไหม
ชาเขียวมัทฉะเรากิน อาหารกันแล้วเราก็มากินของหวานกันบ้าง
ใช่ใช่ของหวานตบท้าย น้องไบร์ทลองเลยครับ
นะ
น้องไบร์ทมันเป็นแบบเข้มข้นนะ อาจจะขมหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยไม่ขมเหรอ อร่อยเหรอ พี่เบส
อร่อย
เป็นไง ไหนลองกัดสิ อ๋อ เข้าไปแล้วเหรอ โอ้โห ไวมาก
ข้างในเป็นแบบเหมือนวุ้นอะ
อุ้ยดูปากไบร์ทสิ
แม่
อุ้ย อร่อยอะแม่
ข้างในมันเป็นใสๆ
ดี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 
โอเคครับทุกคนที่นี่เอบิสึราเมงสาขาอยุธยา ตั้งอยู่บริเวณท่ารถเจ้าพรมสามารถ search Google Map ขับตามมาได้เลยนะ ที่นี่อร่อยมากๆ เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โอเคครับทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะ บ๊ายบาย เอบิสึราเมง